TAWAN review สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเครื่องบินเนี่ยพอเราเปิดรีโมท เสียบตรงนู้นแล้วเราก็เล่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยพอเรา เลิกเล่นแล้วเราลืมนะครับ ปิดรีโมทจะเกิดอะไรขึ้น เรามาลองดูกันนะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่นะครับ ลืมปิดรีโมทโดยที่ยังไม่ได้ถอดแบต เห็นอะไรไหมฮะ พอใบพัดจะหมุนเอง พอเราเปิดขึ้นมาปั๊บ พอเชื่อมสัญญาณติดมันก็จะหลุด อาการนี้นะครับ มันเกิดขึ้นตอนที่เราลืมปิดรีโมท หรือเราบินแล้วมันหลุดสัญญาณ พอหลุดสัญญาณปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องบินพอสัญญาณขาดมันก็จะทำการหมุนเอง เพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขอาการนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง fail safe นะครับ วิธีการของการใช้ fail safe เราก็ไปที่ เมนู fail safe นะครับ เห็น fail safe นี่ไหมฮะ เราเข้าไปที่ fail safe มันจะมีตรงคำว่า throttle นะครับ throttle ตัวนี้ก็คือตัวคันเร่งนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดมันหลุดสัญญาณนะครับ มันจะเร่งไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้ มันเร่งเองนะครับ เราก็เปลี่ยนค่าให้เป็น normal ตรงนี้ซะนะครับ อ่า เรากลับมาทดสอบเหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่นะครับ ทดสอบเร่งอยู่นะครับ อ่า ใช้ได้อยู่ทีนี้สมมติสัญญาณขาดหรือลืมปิดตรงนี้ มันจะไม่ทำงาน นะครับ อ่า เปิดกลับมา ลิงก์สัญญาณปุ๊บ เล่นต่อได้ นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ แนะนำให้ ไปตั้งค่า fail safe ให้เป็นเหมือนที่ setup เมื่อกี้นะครับ ก็บินให้สนุกแล้วก็บินให้มีความสุขนะครับ ตะวัน-รีวิว สวัสดีครับ